ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพาเปลี่ยนแบตเจ้า Aerox นะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะมีไขควงอยู่ใต้เบาะนะครับนี่ถ้าใครแบตหมดข้างนอกก็ ไม่ต้องกลัวนะนี่ไขน็อตตรงนี้ หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัวเป็นสองตัว ไม่มีอะไรมาก ยกขึ้นมานะครับ ก็จะเจอแบตเตอรี่เลย แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นเบอร์7นะ เป็นเบอร์7 YUASA เบอร์7ให้เราถอด ขั้วลบก่อนนะครับ ที่ไม่มียางหุ้มนะ ถอดขั้วลบก่อน ปึ๊บ แค่นี้เลยง่ายๆ แล้วก็ มาถอด ขั้วบวก แบตลูกนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับ ยังไม่หมดเลย ถือว่าทนมาก แต่ไหนๆก็ซื้อลูกใหม่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนเลย ไม่อยากไปหมด กลางทางนะ น็อตยังไม่สุดนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น แบตตัวนี้จะเป็น YTZ7 นะครับ แต่เป็นซีรีส์ V นะ ก็คือ ไอตัวแบตมันจะยาวนะครับ เป็น 6 แอมป์ 105 CCA นะครับ ส่วนเจ้าตัวที่ผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เป็น 12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับ แต่เป็น High CCA นะครับ ยี่ห้อนี้เป็นของคนไทยนะครับ ราคาจะถูกกว่า YUASA แล้วก็ FB อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าความสูงนะครับ มันเตี้ยกว่านะ มันเตี้ยกว่านิดนึงนะ อาจจะเอาอะไรไปลองฐานเพิ่มก็ได้นะครับลองฐานเพิ่ม นี่นะครับ ดูขั้วให้ดีนะครับ นี่ขั้วลบขั้วบวกใส่ให้ถูก นี่นะครับ เราก็ใส่ขั้วบวกกลับคืนก่อนนะครับ เราก็มาใส่ขั้วลบนะ ต่อมา เราก็ใส่ น็อตร่วงน็อตร่วง แค่นี้ เก็บ ที่เดิม
ที่รองรับสายนี่เราเขียนผิดโค้ด